สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาระบบ CPRU e-document นะครับ ใช้งานไม่ได้บน Google Chrome นะครับ เราจะมาแก้ไขปัญหานี้อย่างไรกันดี นะครับ เมื่อฝั่งของผู้ใช้งานระบบ edoc ของมหาลัยของเราเนี่ย บริเวณด้านนี้มีปัญหานะครับ ติดตั้งส่วนเสริมที่เป็นของ Microsoft Click One แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ทำไงดี วิธีการก็คือผมแนะนำว่าให้อัปเดต Google Chrome ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด ก่อนแล้วถึงติดตั้ง extension ใหม่ นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเข้าไปที่ Google Chrome แล้วเราก็ search Google ก่อน แล้วเราก็ search คำว่า Chrome download นะครับ แล้วเราก็ไปที่คำว่าเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นเว็บในหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือเราใช้อยู่บนระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะครับ ดาวน์โหลด Chrome ครับหรืออยากอัปเดตก็ได้เลย แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดแล้วติดตั้งใหม่เลย นะครับผมไปเลือกเซฟไฟล์ไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกดเซฟนะครับ พอเซฟมาก็จะมีไฟล์ด้านล่าง ก็คือเป็น Chrome setup.exe ถ้าหาไม่เจอ สมมติว่าตรงนี้มันอาจจะหายไปนะครับ บางคนอาจจะหายไปแล้ว ถ้าเราหาไม่เจอให้เราเข้าไปที่ โฟลเดอร์นี้ นะครับโฟลเดอร์ของเรา นะครับ เมื่อเราคลิกโฟลเดอร์เข้ามาแล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ชื่อว่าดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดไว้ นะครับ เราก็จะเจอ Chrome Setup นะครับ ดับเบิลคลิกได้เลย หรือดาวน์โหลดบริเวณลงด้านล่างตรงนี้ก็สามารถคลิกขึ้นเพื่อติดตั้งได้เลยนะครับ ผมจะดับเบิลคลิกขึ้นมา ตอนนี้ก็จะขึ้น Use Account Control แล้วกด Yes ไปเลย จะรอนิดนึง กด Chrome ออกก่อนก็ได้นะครับ กากบาท Chrome ออกก่อนเพื่อเริ่มการทำงานใหม่นะครับ พอดาวน์โหลด Chrome เสร็จแล้วก็จะเด้งเข้าหน้า Chrome ครับนี่จะเป็นเวอร์ชันล่าสุด เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วให้เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมา วิธีการเช็คก็คือให้ไปที่ บริเวณจุด 3 จุดบริเวณนี้ด้านขวามือนะครับ แล้วไปที่คำว่าการตั้งค่า นะครับ พอไปที่คำว่าการตั้งค่าแล้วบริเวณด้านซ้ายด้านล่างสุดจะมีคำว่าเกี่ยวกับ Chrome นะครับให้เราเช็คว่าเวอร์ชันของคุณเนี่ยเป็นเวอร์ชันสุดหรือยัง ถ้าไม่สุดก็ดาวน์โหลดหรืออัปเดตไปเลยนะครับ ในวิธีการของที่ผมแนะนำก่อนหน้านี้ก็คือให้ดาวน์โหลดติดตั้งใหม่เลย ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน99 นะครับ มันจะขึ้น status แบบนี้ พอเข้าแบบนี้แล้วให้เราเข้าระบบ e-document นะครับของมหาวิทยาลัยได้เลย ลิงก์ตามนี้นะครับ doc.cpru.ac.th พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องจากปกติเราต้องเข้า Open Windows Application ใช่ไหมครับ แต่ว่าขอให้เราติดตั้งเจ้าตัว Microsoft Click One ก่อนนะครับ คลิกที่นี่ ก็จะเป็น extension นะครับ ให้เรากดเข้าไปติดตั้งนะครับ มีตัวที่2อ๋อตอนนี้ผมติดตั้งไปแล้ว อาจจะต้องลอง remove ออกสักหนึ่งครั้ง นะครับ เป็น Windows Remix Click One ครับ Helper นะครับ ออกสักหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ refresh สักหนึ่งครั้งแล้วเราก็กด add to Chrome นะครับ แล้วกดเพิ่มส่วนขยายเข้าไป ครับวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ แบบนี้ โอเค เราจะให้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไปเลย นะครับ ที่ติดตั้งของเราก็อยู่บนดาวน์โหลดใช่ไหมครับ เราก็คลิก ตรงด้านล่างได้เลย เพื่อที่จะให้ระบบมันติดตั้ง โอเค บอกว่า Windows Remix Click One Helper Install Successfully นะครับ กดโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดกากบาทออกไป กดกากบาทแถบออกไป เพื่อให้ไปอยู่ที่หน้าของ Doc นะครับ กด refresh สักหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วเรากดคำว่า Open Windows Application ได้เลย นะครับ ระบบก็จะมีการเชื่อมต่อครับแล้วกด Run ในกรณีนี้ Windows บอกว่า Protect PC เขาบอกว่า don't run เราก็ทำไงต่อเราต้องกด more info นะครับ ย้ำนะครับ กด more info แล้วกด run เลยนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีหน้าเหมือนเป็น pop up ขึ้นมามีการดาวน์โหลด VN App Update นะครับ ให้มีขั้นตอนนี้นะครับ อ้าวดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เคอร์เซอร์เรากำลังมี สัญลักษณ์หมุนๆอยู่ พอเสร็จแล้วนะครับ เราลองกด Open Windows Application อีกหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อ ดาวน์โหลดอีกแล้วนะครับอาจจะเร็วขึ้นกว่าเดิม ทีนี้รอบสอง ถ้ายังไม่ขึ้นอยู่มาแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ด้านล่างจะเป็น ตัวนี้ขึ้นมาโอเคนะครับ ถ้าเรามีแบบนี้ นะครับ เป็น pop-up ขึ้นมาแบบนี้ นะครับเขาบอกว่าคุณได้เปิดโปรแกรมนี้แล้วกรุณาคลิก tab bar เพื่อแสดงโปรแกรมก็คือด้านล่างขึ้นมานะครับแล้วกดปิดหน้าต่างนี้ ถ้ายังไม่ขึ้นอยู่กดอีกหนึ่งครั้งโอเค ขึ้นมาแล้วไม่ต้องกดนะครับ ถ้าเราได้หน้าต่างแบบนี้แล้วนะครับได้หน้าต่างแบบนี้แล้ว มันจะเป็นแอปพลิเคชันแยกออกมาแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเข้ารหัสผ่านที่เรามีที่เราได้รับจากทาง ผู้ดูแลระบบของมหาวิทยาลัย แล้วก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ